ต้นตำรับพระขุนแผนต้องเป็นพระขุนแผนกรุนี้ครับ พระขุนแผนไข่ผ่าซีกกุวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีนี่คือต้นตำรับพระขุนแผนเลยนะครับ ของเมืองไทยเลยของสยามประเทศนี่ต้องเป็นพระขุนแผนไข่ผ่าซีกกุ กุวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ธรรมชาติเห็นไหมธรรมชาติการสร้างพระขุนแผน ไข่ผ่าซีกเป็นที่ปรารถนาของ เอ่อ ผู้ที่ชื่นชอบในพระขุนแผน ปรารถนาของเป็นตำนานของพระขุนแผน เป็นที่ปรารถนาของผู้สะสมพระเครื่องในในด้านเมตตามหานิยม ขอได้ไหว้รับต้องพระขุนแผนไข่ผาซีกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ บาง พระบดีบางบางท่านเนี่ยท่านใช้องค์นี้องค์เดียวขึ้นคอ ไปได้ทั่วโลกครับ นี่คือพระขุนแผนไข่ผาซีก กุวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีของแท้ของจริง เนื้อหาจัดจ้าน เป็นองค์ครู ต้องลักษณะอย่างนี้นะครับ คือพระขุนแผนไข่ผาซีกยังมีคราบกรุอยู่ตาม ร่องในของของ ขององค์พระแล้วก็ความคมชัดเห็นไหมครับ ความคมชัดของการ ปั๊มพระในยุคโบราณกาล ขอบคุณและสวัสดีครับ